มื้อนี้มาพบพ้อกับเขยห้วยเม็กคนเก่าคนเดิมเนาะพี่น้องเนาะเขยห้วยเม็ก channel ครับผม มื้อนี้มีลูกค้าสั่งผักมาครับพี่น้องก็เลย พากันมาเก็บผัก ไปส่งลูกค้าเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวตามไปเบิ่งเลยครับว่ามีผักอีหยังเนี่ยบ้างก็กำลัง ถอนกำลังดกนะครับเนาะนี่ครับตั้งโอของ อยู่แปลงสวนอยู่ไฮ่อยู่นาของเขยห้วยเม็กครับ กำลังงามๆครับพี่น้อง กะหล่ำครับพี่น้องกะหล่ำ พอดีเขาเจ้าสั่งมาคือกัน นะครับ นะครับงามๆ แกะกาบมันออกกาบมันนี่เขาก็เอาไปให้ งัวพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้ก็ทุกคนเดี๋ยวยังไปให้งัว ต่อไปมีผักยังเนี่ย สลัดติอ๋อเขาเจ้าสั่งสลัดมาอีก มักถั่วเขาเจ้าก็สั่งมาอยู่แม่นบ่เฒ่า เดี๋ยวเฮาเก็บผักม้วนมื้อนี้ก่อนเฮาก็ไปต่อ ครับหลังจากตัดผักคะน้าแล้วก็ตามด้วยเก็บหมักถั่วพี่น้อง กำลังงามครับกำลังงาม เก็บขายคู่มือครับตอนเช้า งามบ่งามบ่มื้อนี้งามบ่โอ้งามงามงาม นี่ครับ โอ้ยเต็มซ้ำพอดีนี่ครับผักมื้อนี้ที่เอาไปส่งลูกค้า ที่แม่บ้านเพิ่นเก็บมาตามที่ลูกค้าสั่งเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เขยห้วยเม็กก็ลาพี่ลาน้องไปกับภาพผักสวยๆนะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณที่ฝากติดตาม เขยห้วยเม็กนะครับเนาะขอให้พวกท่านสุขภาพแข็งแรงถูกหวยรวยเบอร์เด้อครับเด้อ ครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับเขยห้วยเม็กเดี๋ยวผักไปส่งนะพี่น้อง